สวัสดีค่ะ ครูจอย social media expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ ถ้าใครนะคะอยากที่จะเริ่มต้นในออนไลน์ อยากจะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ อยากทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ ก็ต้องมาเจอกันนะคะ เพราะว่าจอยค่ะ จะมาปลดล็อกการทำออนไลน์ ให้ความรู้ให้เครื่องมือค่ะ เพื่อให้คุณนำไปใช้ในการสร้างรายได้ในออนไลน์นะคะ จอยก็มาไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ทุกวันตอนเช้านะคะ ประมาณ 10 โมงครึ่งเนาะก็อย่างวันนี้นะคะก็ไลฟ์อยู่ 2 ช่องทางก็คือในเพจ Facebook นะคะแล้วก็ใน TikTok ด้วย แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากที่จะดูย้อนหลังนะคะ ในไลฟ์สดอื่นๆ อยากดูคลิปวิดีโอ ก็สามารถจะไปตามกันได้ในอีกหนึ่งช่องทางก็คือใน YouTube สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยนะคะ ชื่อนี้ทุกช่องทางนะคะ สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ โอเค สวัสดีทั้ง 2 ช่องทางนะคะ แล้วก็สวัสดีไปถึง YouTube ด้วย เดี๋ยวจะหาว่าไม่คุยกับ YouTube เนาะเมื่อวานพอดีนะคะ มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเขาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อให้จอยด้วยนะคะ จะได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ แชร์ให้ด้วยเคาะจอใครนี้ว่างนะคะเคาะจอให้นิดนึง <laughs> เมื่อวานคุยกับพี่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ มีประมาณ 300,000 sub อะค่ะ 300,000 subscribe นะคะ แล้วก็ เขาได้รายได้จาก YouTube เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แบบแต่เขาทำมาหลายปีนะ รวมๆแล้วก็ได้ 7 หลักนะคะ รวมๆแล้วก็ได้ 7 หลักนะคะ จาก YouTube ทีนี้เมื่อวานก็เลยได้คุยกับพี่เขาก็ถามว่าทำไมแบบช่องจอยเนาะใน YouTube อ่ะมันดูไม่ค่อยโต มันดูไม่ค่อยโตค่ะ มันโตช้า ก็จริงๆเหตุผลหนึ่งที่จริงๆเจอก็พอจะเข้าใจอยู่นะ เหตุผลแรกเลยก็คือว่า สิ่งที่จอยทำอะค่ะ ความรู้อะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นแมสอะแมสคือเป็นเรื่องที่ คนอยากรู้หรือคนส่วนใหญ่สนใจอะเรื่องอะไรบ้างที่คนส่วนใหญ่สนใจ เช่นเรื่องขำๆตลกเฮฮาอะไรเงี้ยคนจะชอบดู หรือว่าเรื่องที่เป็นกระแส หรือว่าเรื่องที่ทำอาหารอะไรเงี้ยพาไปเที่ยวพาไปกินอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือทุกคนบนโลกใบนี้ดูได้หมด แต่ว่าบางทีเรื่องที่เราทำ มันไม่ใช่เรื่องที่คนส่วนใหญ่จะดูมันเลยทำให้คลิปเรามันไม่ค่อยโตอ่ะช่องไม่ค่อยโตเท่าไหร่หรือว่า อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่า บางทีเราไม่ได้ตั้งใจคุยกับคนใน YouTube เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางทีจอยอะสิ่งที่จอยทำคือว่า จอยลงคลิปทุกช่องทางอะอย่างเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะจอยไลฟ์แค่2ที่ใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือจะเอาคลิปอะค่ะเอาโหลดวิดีโอออกมาเนาะที่ไลฟ์สดอะไปลงใน YouTube แต่ทีนี้เวลาที่เราทำแบบนั้นเนี่ย มันเหมือนกับอะตอนสดๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้คุยกับคนใน YouTube ไงเราคุยกับคนใน Facebook เราคุยกับคนใน TikTok แล้วยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยบางทีคือเราก็ไม่ได้โฟกัสที่ Facebook เท่าไหร่เลย บางทีคน Facebook รู้สึกไหมอะคนที่อยู่ใน Facebook อะค่ะมีใครรู้สึกไหมว่าจอยไม่ได้คุยด้วยมีป่ะอยากรู้นะคะเพราะว่าบางครั้งเราจะมองกล้อง ใน TikTok เยอะกว่า บางทีจะมองกล้องใน TikTok เยอะกว่า แล้วก็กล้องตรง Facebook เนี่ยที่ วิดีโอนะคะไลฟ์ที่จอยใน Facebook เนี่ยคือไลฟ์ที่จอยโหลดออกไปลงใน YouTube เพราะฉะนั้นบางที เราเหมือนเราไม่ได้จ้องตานะคะ <laughs> ไม่ได้จ้องตาคนที่ดูเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือใน YouTube นะชอบดูใน TikTok อย่าง TikTok เนี่ยคือมันเหมือนมันมีคนที่เป็นมีปฏิสัมพันธ์มากกว่า แล้วก็มันใช้มือถือในการไลฟ์ใน TikTok แต่ว่าอย่างใน Facebook เนี่ยจะใช้คอม แล้วมันต้องมองไปที่เว็บแคม แล้วบางทีแบบรู้สึกว่าเวลามองเว็บแคมมันไม่เหมือนมองจอนะ มันเหมือนตามันแบบ บางทีกำลังพยายามหาโฟกัสตัวเองอยู่เหมือนกันว่ามันมองตรงไหนกันแน่ <laughs> มองตรงไหนวะเนี่ย เหมือนรูของเว็บแคมอะมองไปแล้วมันก็ไม่ตรงอะไม่ตรงว่าเรามองกล้องเนอะงงเหมือนกันเพิ่งคือจอยเคยไปย้อนดูไลฟ์ตัวเอง ที่สมมติว่าในช่วงที่จอยพูดเปิดไลฟ์ใช่ไหม บ่นให้ฟัง <laughs> ในช่วงที่จอยพูดเปิดไลฟ์ใช่ไหมอันเนี้ยตั้งใจมองกล้องมากใช้เว็บแคมในคอม ตั้งใจมองเว็บแคมนะแต่พอไปดูย้อนหลังอะทำไมเหมือนเราไม่ได้มองกล้องวะ <laughs> ใครรู้บ้างใครรู้บ้างทำไมเหมือนเราไม่ได้มองกล้องทั้งที่เราก็มองนะ โอเคช่างมัน <laughs> บ่นให้ฟังนะคะเนี่ยเหตุผลหนึ่งคือบางทีเราอะค่ะ ทำทุกช่องทางก็จริงแต่บางครั้งมันเหมือนเราจะต้องมีช่องทางที่เราโฟกัสนะคะสวัสดีค่ะคุณไก่สวัสดีค่ะพี่พงษ์ มันเหมือนเราควรจะต้องมีช่องทางที่เราโฟกัสจริงๆเนาะอย่างถ้าเราอยากโต ใน YouTube เราก็ควรจะมีคลิปที่เราทำขึ้นมาสำหรับ YouTube โดยตรงเราอยากโตใน TikTok เราก็ควรจะมีคลิปที่ทำเฉพาะ TikTok เราอยากโตใน Facebook เราก็ควรจะมีคลิปที่เฉพาะ Facebook นะจริงๆจริงๆเพราะว่าบางทีเราไม่ได้โฟกัสจุดไหนอะจุดนั้นมันก็เหมือนเราไม่ได้เอาใจไปใส่ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราโตค่อนข้างช้า อ่ะทีนี้วันนี้จะมาคุยเรื่องของการทำคอนเทนต์ คุณไก่ไปฉีดวัคซีน วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของการทำคอนเทนต์คือมีคนสงสัยไหมว่าเราทำคอนเทนต์ไปทำไม อ่ะบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจเลยนะว่าทำไมต้องทำคอนเทนต์ เราทำคอนเทนต์แล้วเราได้ตังค์เหรอ ทำไมจะถึงเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดรู้ไหม พอดีเมื่อวานนะคะไปฟังไลฟ์หนึ่งของนักเรียนตัวเองอ่ะไปนั่งฟังไลฟ์หนึ่งของนักเรียนตัวเองนะคะแล้วก็ มันมีคนถามขึ้นมาในไลฟ์ของพี่เขาว่า พี่เขาน่ะเป็นคนที่สร้างรายได้นะคะจากการขายออนไลน์นะ ไม่ถึงปีนะคะได้กำไรเข้ากระเป๋านะคะไม่ได้นับแบบ ต้นทุนนะ1 ล้านทะลุล้านนะคะทะลุล้านภายในเวลาแบบไม่ถึงปี แล้วพี่เขาก็พูดเรื่องนี้นะคะในไลฟ์แล้วก็มันมีคนถามขึ้นมาว่าพี่ได้เงิน 100,000 เนี่ย100,000 หมายถึงว่าเขาได้ต่อเดือนนะคะประมาณ 100,000 นะคะกำไรต่อเดือนนะคะประมาณ 100,000 ทำไมต้องอยากรู้ด้วยล่ะ <laughs> ทำไมต้องอยากรู้ด้วยล่ะว่าคนไหนอ่ะเขาบอกว่าเขาได้รายได้ประมาณต่อเดือนประมาณ 100,000 ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็เลยมีคนถามนะคะขึ้นมาในไลฟ์ว่า 100,000 เนี่ยมันได้จากการขายของหรือมันได้จากการทำคอนเทนต์ เขาถามมาแบบนี้นะคะโจก็เลย ถามแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าไม่รู้ค่ะ แปลว่าไม่รู้ว่าอะไรคือคอนเทนต์ไม่รู้ว่าทำคอนเทนต์ไปเพื่ออะไรใช่ป่ะก็เลยหยิบประเด็นนี้นะคะก็เลยคิดว่าถ้ามีคนหนึ่งที่ไม่รู้อ่ะ ก็ต้องมีอีกหลายคนที่ไม่รู้จริงป่ะ มีใครที่ไม่รู้บ้างหรือบางทีคุณอาจจะรู้นะ แต่คุณไม่ได้คุณรู้แบบผิดๆ <laughs> คือรู้แบบว่าคิดว่ารู้อะ รู้แบบว่าคิดว่ารู้แต่จริงๆแล้วอะไม่รู้อะอย่างอันเนี้ยถามว่าเขาถามว่าทำคอนเทนต์ได้ตังค์เนี่ยที่ได้เงิน100,000เดือนละแสนเนี่ยได้จากการทำคอนเทนต์หรือได้จากการขายออนไลน์เป็นเราเราจะตอบว่าอะไร เป็นเราเราจะตอบว่าอะไรตอบว่าอะไร ตอบว่าอะไรนะ <laughs> เจ๊ก็เลยพิมพ์ตอบให้ด้วยนะเจ๊ก็เลยพิมพ์ตอบให้ไปว่า ทุกคนลองแบบว่าคุณคิดเห็นยังไงกับคำถามนี้อยากรู้ว่าแต่ละคนที่ดูอยู่นะคะมีความรู้เรื่องนี้หรือว่าเข้าใจเรื่องการทำคอนเทนต์มากแค่ไหน ไหนลองพิมพ์มาบอกจอยหน่อยว่าถ้ามีคนถามคุณแบบนี้ว่าเงินที่คุณได้มาน่ะได้มาจากการทำคอนเทนต์หรือได้มาจากการขายออนไลน์จะตอบว่าอะไรคะจะตอบว่าอะไรคะ จะตอบว่าอะไร ตอบว่าอะไรดีตอบว่าอะไรดี จริงๆแล้วนะคะคุณไก่เดือดร้อนนั่นดีเดือดร้อนอะไรไม่รู้นะคะ <laughs> ทำไมต้องอยากรู้ค่ะว่านักเรียนคนไหนทำไมต้องอยากรู้ล่ะพูดแค่นี้ทำไมไม่รู้เนาะพี่แจงรู้ไหมพี่แจงรู้ไหม รู้ ไม่เห็นต้องถามเลยว่าพูดถึงใครนะคะ <laughs> ไม่เห็นต้องถามเลยนะพูดถึงใครอะ ถ้าวันนั้นจะตอบให้จะพิมพ์คอมเมนต์ตอบให้จะบอกว่า จริงๆแล้วค่ะรายได้มันก็มาจากการทำคอนเทนต์เพื่อขายออนไลน์ <laughs> โอเคป่ะ <laughs> มันไม่สามารถจะบอกได้ว่า มันไม่ได้สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ยเงินมาจากการทำคอนเทนต์เงินมาจากการขายออนไลน์ <laughs> จริงๆแล้วเงินก็มาจากการขายนั่นแหละ ถ้าไม่ขายจะได้เงินได้ไงใช่ปะ ถ้าวันนี้คุณทำคอนเทนต์แต่คุณไม่ขายอะไรคุณจะเอาตังค์มาจากตรงไหน เอาตังค์จากตรงไหนอะ เอาตังค์จากตรงไหนอะถามหน่อยคุณทำคอนเทนต์ทุกวันเลย คุณเป็นสายคอนเทนต์ค่ะคุณทำคอนเทนต์แต่คุณไม่ขายอะไรเลยอะ ถามว่าตังค์มันจะมาจากตรงไหนคะ ตังค์มันจะมาจากตรงไหน ยกเว้นว่าอย่างที่จอยบอกอะคุณไปทำ YouTube อะ แบบพี่จอยเล่าให้ฟังอะมีประมาณ 300,000 ซับพี่จุกมีประมาณ 300,000 ซับเนี่ยก็ได้รายได้จากโฆษณาใช่ไหมได้รายได้จากโฆษณาใน YouTube เขาก็ได้รายได้จากตรงนั้นหรือว่าอาจจะมีรายได้จากสปอนเซอร์ด้วยนะคะถึงมีแบบ7หลัก ทีนี้อ่ะ อันนี้คือรายได้จากคอนเทนต์โดยตรงแต่ถ้าวันนี้คุณเข้ามาในออนไลน์คุณไม่ได้จะไปโฟกัสว่าจะสร้างคอนเทนต์เพื่อเอาเงินจากโฆษณา วันนี้นะคะเงินจากการทำคอนเทนต์โดยตรงนะคะมันอาจจะมาจากการโฆษณามันมี2แพลตฟอร์มนะคะที่จะได้รายได้จากส่วนนี้ก็คือใน YouTube แล้วก็ใน Facebook Facebook กับ YouTube นะคะมันสามารถสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอได้จากการมีโฆษณาแทรกนะคะหรือว่าใน TikTok เองก็มีรายได้จากอะไรเนี่ยจากการไลฟ์สด คนส่งของขวัญให้ก็ได้ใช่ป่ะหรือว่าใครที่มีผู้ติดตามครบ 10,000 ก็สามารถได้รายได้จากคลิปวิดีโอที่เราทำลงไปแล้วเขาก็ส่งของขวัญให้เรา ใช่ป่ะอันนี้ก็มีอันนี้ก็ได้นิดนึงแต่จริงๆจะบอกเลยว่ามันไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะมันไม่ได้เยอะแยะอะไรอ่ะคือจะมองว่า อาจจะได้ไม่ถึงเดือนละแสน <laughs> นะการจะได้แบบถึงเดือนละแสนเนี่ยค่อนข้างยากนะ จากสิ่งที่จอยเล่าให้ฟัง ถ้าคุณไม่ได้แบบเป็นช่องใหญ่ช่องดังแล้วคลิปปังจริงๆยกตัวอย่างเช่นใน Facebook เนี่ยก็มีคนมีถ้าใน Facebook นะคะถ้าคนที่มีประมาณ1ล้านวิวคลิปวิดีโอ1ล้านวิวนะคะคุณจะได้รายได้ประมาณ 10,000 บาท คุณจะได้รายได้ประมาณ 10,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างยากที่มันจะได้หลักแสนจากคอนเทนต์เป๊ะๆจากคอนเทนต์เด๊ะๆแบบว่าฉันไม่ได้ขายอะไรอ่ะ มันก็จะมาจากแถวๆนี้เพราะฉะนั้นที่จอยบอกว่านักเรียนจอยคนนี้เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ ถามว่าได้รายได้จากคอนเทนต์หรือขายออนไลน์ก็ต้องบอกว่าขายสิ แต่วันนั้นจะตอบว่าแต่ถ้าเกิดว่าพี่เขาไม่ได้ทำคอนเทนต์ เขาจะขายได้ไหมล่ะ ใช่ปะใช่ไม่ใช่ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์ เขามาขายออนไลน์แต่เขาไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ไม่ได้ทำจะพูดแค่คำว่าคอนเทนต์ก็ไม่ได้แล้วต้องบอกว่า value content ถ้าเขาไม่ได้ทำ value content value content คืออะไร คือคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์ ให้คุณค่านะคะ value แปลว่าคุณค่า ให้ประโยชน์ ให้คุณค่า ให้อะไรบางอย่างกับผู้คน เนี่ย ถ้าเขาขายเฉยๆ แบบที่ทุกคนทำ แบบที่คนส่วนใหญ่ทำอะค่ะ คุณถามว่าคุณจะขายได้เป็นแสนไหมอะมันก็อาจจะไม่ใช่ว่าขายไม่ได้เลย มันก็อาจจะขายได้ค่ะ ขายได้อะคุณแบบไม่ได้คิดอะไรมาก คุณโพสต์ขายคุณอยากขายคุณก็โพสต์ขายแบบที่ทำกันอยู่ ไม่ได้บอกว่าจะขายไม่ได้เลย แต่ถามว่าถ้าจะขายให้ได้เดือนละครึ่งล้านอะที่จะบอกว่าเขาได้เดือนละแสนคือกำไรเนี่ย แต่ถ้านับยอดขายก็คือประมาณครึ่งล้าน เกินครึ่งล้านนะคะ ยอดขายคือเกินครึ่งล้าน กำไรประมาณแสนสองแสนเนี่ย เพราะฉะนั้นจะถามว่าถ้าหากคุณไม่ได้ทำคอนเทนต์ ไม่ได้ทำ value content อะคุณจะขายได้ไหมล่ะ ขายได้ปะวันนี้แม่ค้าเยอะแยะที่คุณเห็นแล้วเขาขายดี แม่ทีม ลูกทีมเยอะ ขายเยอะ แพ็คเยอะ เขาทำคอนเทนต์ทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นมันตอบยังไงล่ะ ตอบได้ไม่ได้ค่ะว่า เอ้ย คุณได้เงินจากคอนเทนต์ หรือคุณได้เงินจากการขาย เงินมันมาจากการขายแหละ แต่การขายขายได้ก็มาจากคอนเทนต์ค่ะ ถ้าวันนี้คุณตั้งใจแค่จะมาขาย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 เนี่ย ถามว่าเพราะอะไรคนเขาถึงต้องมาซื้อกับคุณ เพราะอะไรคะ มีเหตุผลไหม ในแบรนด์แบรนด์หนึ่งอะค่ะ มีคนขายเหมือนเราแบบเป็นร้อยเป็นพันเลยนะคะ ไม่ได้เป็นร้อยหรอก มันต้องเป็นพันอยู่แล้ว แบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เปิดมานานอะสมมุติว่ามีแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเปิดมาแบบเป็น10 ปีอย่างเงี้ย คุณคิดว่าเขามีตัวแทนขายเยอะแค่ไหนอะเพียบค่ะ เพียบค่ะ เป็นพันน่ะ หลายหลายพันน่ะ แล้วจะถามว่า คนขายเป็นพัน ทำไมเขาต้องซื้อกับคุณ ถ้าทุกคนโพสต์ขายเหมือนกันหมด มันก็แค่เขาก็อาจจะสมมติว่าเขาอยากได้สินค้าตัวนี้จริงๆ เขาก็แค่อาจจะสุ่มซื้อกับใครสักคนหรือว่าฉันอยากได้สิ่งนี้แล้วฉันบังเอิญเจอพอดีแล้วก็เลยก็ซื้อไปไม่ได้คิดอะไรมาก อันเนี้ยได้ แต่ถามว่ามันจะมีความบังเอิญเกิดขึ้นบ่อยๆไหม <laughs> จะมีคนบังเอิญมาเจอคุณแล้วซื้อกับคุณบ่อยๆไหม แบบเดือนนึงขายได้หลายแสนอะเป็นไปได้ไหม ยากนะคะ ยากนะคะแบบวันนี้เป็นอะไรไม่รู้เนาะ นอกจากแสบคอแล้วนะคะ ยังรู้สึกว่า <laughs> เจ็บคอ แสบตา ไม่ใช่แสบคอ แสบตา แล้วก็รู้สึกแบบ เสียงไม่ค่อยมีด้วย เสียงไม่ค่อยมีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้ใครยังสงสัยอยู่ว่า คุณทำคอนเทนต์ไปทำไม การทำคอนเทนต์ก็คือการที่ทำให้คนรู้ว่าคุณเป็นใครค่ะ อย่างที่จอยบอกว่า อยู่ดีๆ คนไม่รู้จักกัน จะมาตัดสินใจซื้อกันเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์นะ มี แต่มันน้อย มันน้อยค่ะ คือมันมีอ่ะ คนที่เขาไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะ คนที่เขาไม่ได้คิดอะไรมาก คือเขาอยากได้เขาก็ซื้อ หรือว่าเขาใช้ของสิ่งนี้อยู่แล้ว เขาของเขาหมด อ่ะ เขาก็หาซื้อ จบนะคะ อันเนี้ยมันก็คือง่าย มันก็คือขายได้ง่ายๆ แต่ว่ามันไม่ได้มีบ่อยๆ แต่ถ้าวันนี้คุณตั้งใจว่าคุณอยากจะเป็นแบรนด์ คุณอยากจะทำให้คนรู้จัก คุณอยากจะได้วอลลุ่มขายได้เยอะๆ คุณอยากจะอยู่ในออนไลน์นานๆ คุณอยากจะทำมันแบบยั่งยืน คุณก็ต้องทำให้คนรู้จักคุณค่ะ เก็ตปะ คุณก็ต้องทำให้คนรู้จักคุณค่ะ ว่าคุณเป็นใคร คุณขายอะไร คุณมีความรู้อะไร คุณช่วยอะไรเขาได้ แบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นการที่ทำให้เราอะค่ะ สามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ วันนี้มีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่อยากให้รู้ไว้ก็คือว่า ถ้าวันนี้คุณคิดแค่ว่าคุณเข้ามาขายออนไลน์ คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณเข้ามาขายออนไลน์นะคะ คุณก็จะเป็นแค่แม่ค้าคนหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้คุณมีกลยุทธ์ คุณมีการแบบวางแผน คุณมีการรู้การทำการตลาด คุณมีการรู้ว่าลูกค้าเป็นใคร ต้องทำคอนเทนต์อะไรยังไง อันนี้เขาเรียกว่าการทำแบบเป็นธุรกิจออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ ก็ลองไปคิดดูว่าตัวเองกำลังทำแบบไหนอยู่ คุณเข้ามาเพื่อเป็นนักธุรกิจออนไลน์ หรือคุณเข้ามาก็แค่เป็นแม่ค้าออนไลน์ เวลาที่เราคิดว่าเราเป็นแม่ค้าใช่ไหม เราก็จะแค่คิดว่าฉันจะไปหาของมาขาย ของมาราคาถูกและมาขายให้ได้กำไรส่วนต่าง จบ คุณก็จะคิดแค่นี้นะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณมองตัวเองว่าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณจะต้องมีกลยุทธ์ คุณจะต้องมีการวางแผน คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะสร้างแบรนด์ยังไง จริงป่ะ มันจะมีกระบวนการ การทำธุรกิจคือมันต้องมีทั้งการตลาด การเงิน อะไรแบบนี้ หลายๆอย่างรวมกัน ไม่ใช่แค่ซื้อมาแล้วขายไป แล้วถ้าเราทำแบบธุรกิจเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถอยู่ในออนไลน์ได้แบบยั่งยืน วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่า รู้สึกแบบว่าคอมันยังไงไม่รู้นะคะ วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่า ในโลกใบนี้ค่ะ รูปแบบการทำธุรกิจอ่ะมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะรูปแบบการทำธุรกิจมันเปลี่ยนไปหมดแล้วคนย้ายที่ซื้อของเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวเองอย่างเมื่อกี้มีคนถามตอนต้นว่าขายออนไลน์ดีไหม <laughs> ก็บอกเลยว่าดี ตอนนี้ถ้าคุณจะขายของอะขายที่ไหนดีสุดถ้าคุณอยากขายของใช่ไหมคุณก็ต้องอยากขายที่ที่มีคนเยอะๆถูกป่ะคุณจะขายตลาดนัดคุณก็ต้องไปเลือกตลาดนัดที่มีคนเดินเยอะๆคุณจะขายของคุณก็ต้องไปหาทำเลที่มีคนเยอะๆมันคือโอกาสที่จะขายได้มันคือเงินตรงไหนคนเยอะคือตรงนั้นมีเงินแล้ววันนี้คุณก็แค่ถามตัวเองว่าคนอยู่ตรงไหน คนเขาละย้าย location ค่ะลูกค้าน่ะที่เขาจะซื้อของอ่ะเขาก็แค่ย้ายมาซื้อในออนไลน์ดังนั้นมันก็เหมือนกับการที่เราย้ายตลาดค่ะฉันเคยขายตรงนี้คนเยอะแต่วันนี้คนไม่เดินตรงนี้แล้วคนมาเดินในออนไลน์แล้วคุณก็แค่ย้ายเข้ามาขายในออนไลน์แค่นั้นเอง แต่ว่าอย่างที่จอยบอกว่าคุณอยากอยู่ยาวๆหรือคุณอยากอยู่สั้นๆนะคะก็คือ อยากอยู่ยาวๆก็ต้องทำตัวเป็นนักธุรกิจนะคะทำตัวเป็นนักธุรกิจมาดูว่าวันนี้การที่เราอะ เข้ามาในออนไลน์อะเขาทำอะไรกัน การที่เราจะทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จให้มีรายได้แบบเสถียรให้มีรายได้แบบยั่งยืนอะเขาต้องทำแบบไหนกัน เข้ามาเรียนรู้สิว่าเขาต้องทำแบบไหนกัน พอคุณเข้ามาคุณจะได้ยินคำว่าการสร้างตัวตนการสร้างตัวตนการสร้างตัวตนนั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องทำค่ะบอกเลยว่าวันนี้ถ้าคุณอยากอยู่ในออนไลน์แบบยาวๆหรือบางครั้งคุณอาจจะยังไม่มีของขายอะแต่การสร้างตัวตนนะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณนะคะ หาเงินได้ จริงๆวันนี้นะ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่ยังไม่มีอะไรขายก็แล้วแต่น่ะ แต่ออกมาเถอะค่ะออกมาทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ออกมาทำในสิ่งที่คุณชอบทำให้ตัวเองดังขึ้นมาน่ะ ทำให้ตัวเองมีแบบสะสมรู้ป่ะสินทรัพย์ที่สำคัญของคนออนไลน์คืออะไร คือ FC ค่ะ คือผู้ติดตามที่ใช่ด้วยไม่ใช่ผู้ติดตามที่มั่วโอเคป่ะ สิ่งที่จะทำให้คุณได้เงินได้รายได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเป็นจำนวนคนมากๆจริง เราต้องการคนติดตามเยอะๆใช่ แต่คนติดตามนั้นต้องเป็นคนที่ใช่ด้วยขอขีดเส้นใต้3เส้น คนติดตามที่ใช่ที่เป็น FC ไม่ใช่ผู้ติดตามที่มั่วๆใครก็ได้ขอตัวเลขขอสักแสนสักล้านแต่ใครก็ไม่รู้มั่วซั่ว ไม่เอาแบบนั้นเขาไม่ได้พร้อมจะจ่ายเงินให้คุณค่ะ คนที่พร้อมจะจ่ายเงินให้คุณคือคนที่ใช่คนที่เป็น FC อย่างวันนี้มันจะมีอาชีพหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นมาที่จอยเห็นว่าตอนนี้นะเป็นโอกาสสำหรับคนที่อาจจะสร้างตัวตนมาก่อนหน้านี้ทำให้คนรู้จักคุณในแง่ใดแง่หนึ่งนะมาก่อนหน้านี้นะนั่นก็คือการรีวิวสินค้าค่ะคุณรู้เปล่าว่าวันนี้ แพลตฟอร์มต่างๆอะค่ะ มันเปิดแบบการสร้างรายได้แบบ Affiliate อะรู้จักปะ Affiliate อะ Affiliate นะคะ อย่างเช่น Shopee ก็มีนะคะ Tiktok ก็มี TikTok ก็มี มันคืออะไรคะ มันคือการที่คุณไม่ต้องมีสินค้าเลย แต่คุณไปเอาลิงก์มา แปะแต่ว่าคุณอาจจะต้องรีวิวด้วยนะ ไม่ใช่แปะเฉยๆ คนไม่รู้อย่างสมมุตินะ สมมติว่าจอยเนี่ยไปซื้อไดร์เป่าผมอันนึงแล้วจะชอบไดร์เป่าผมอันนี้มาก ซื้อมาจาก Shopee แล้วจอยแบบว่า จอยมาไดร์ให้ดูนี่ มันไดร์แบบนี้ แล้วผมมันดีมากเลยแบบนี้จะใช้ไดร์อันไหนอะมันใช้ง่ายมาก จะเป็นคนไดร์ผมไม่เป็น แต่จะใช้อันเนี้ยจะไดร์ได้ แล้วจอยก็มารีวิวทำคลิป แล้วจอยก็เอาลิงก์ของสินค้าตัวเนี้ย ของไดร์อันเนี้ยมาแปะ แล้วสมมุติว่าคุณไก่เห็นว่า ดีว่ะครูจอยไดร์อันนี้ดูง่ายดีจัง ซื้อที่ไหน นี่ไง คุณไก่กดลิงก์เลยค่ะ คุณไก่กดลิงก์เลยค่ะ นี่ คุณไก่กดเข้าไป คุณไก่ไปซื้อ เราได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ เห็นปะคุณไม่ต้องมีสินค้าเลย แต่การที่คุณจะทำแบบนี้ แล้วมันได้ผลลัพธ์เยอะ มันเกิดจากอะไรก่อน เกิดจากอะไรก่อน เกิดจากคุณมีคนติดตามเยอะก่อน ใช่ไหม เกิดจากคุณมี FC เยอะก่อน ใช่เปล่า ถ้าวันนี้คุณแบบ no name ไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีใครรู้จักอ่ะ มันก็ไม่ได้มีใครสนใจเราเท่าไหร่ แต่ถามว่าวันนี้ถ้าเรายังไม่มีเราทำได้ไหม ทำได้สิคะ ไม่มีก็ไปทำให้มันมี นี่คือคำตอบจริงๆ ถ้าวันนี้ไม่มีก็ไปทำให้มันมี อ่ะ วันนี้สมมุติคุณนึกอะไรไม่ออกเลย คุณก็ไปทำคอนเทนต์ วันนี้สมมุติว่าอย่างที่จอยบอกอ่ะ คุณไปซื้อ สมมติคุณซื้อลิปสติกมา มันทาดีมากเลยอ่ะ ดูดีเนี่ย ปากแดงแป๊ดเลยอะไรเงี้ย <laughs> ปากชุ่มชื่น ปากไม่แตก สมมุตินะ คุณก็ทำคอนเทนต์ด้วยการที่ทาให้คนดู เอ้ย วันนี้นะคะ ซื้อลิปสติกมา1แท่งนะคะ มันดีมากๆค่ะ ใครมีปัญหาปากแตกปากอะไรนะคะ ลิปสติกอันนี้ช่วยได้แล้วดูปากดิ ดูปากเห็นไหม สีสวยมาก แล้วก็แบบไม่แห้งไม่แตก ทาให้ดู ดึดๆๆ อย่างนี้เขาเรียกการทำคอนเทนต์และรีวิวไปด้วย แล้วถ้าคุณทำดี คนชอบ ดีจังเลย คุณขายของได้ป่ะ โดยที่ของเนี่ย อ้าว คุณซื้อมาใช้อยู่แล้วอะ แล้วอยากมีคนอยากซื้อตามคุณน่ะ แล้วจริงนะ คนชอบซื้อตามกันนะ คนชอบแบบอะไรที่คนอื่นแนะนำมาน่ะ คุณกำลังอยากได้ลิปพอดีเลย เห็นยายคนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้จัก แต่ถ้าสมมติว่าเราทำให้มันดีๆอ่ะ มันก็ขายได้นะคะ มันก็ขายได้ มันก็สามารถสร้างผู้ติดตามได้ สร้างรายได้ได้ เพียงแค่เริ่มต้นทำเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คอนเทนต์น่ะมันมีหลายรูปแบบ วันนี้จะไม่อยู่นานบอกแล้วแสบตามากนะคะนาทีนี้ ทั้งแสบตาแล้วก็คอไม่มีเสียงด้วยล่ะ เสียงก็ไม่ค่อยมีแล้วแสบตาแบบน้ำตาจะไหลตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะไปละ การทำคอนเทนต์นะคะ วันนี้มันมีหลายรูปแบบ มันอยู่ที่ว่าคุณมาทำอะไร คุณต้องรู้วัตถุประสงค์ของตัวเองว่าคุณเข้ามาในออนไลน์เนี่ยเพื่ออะไร คุณเข้ามาในออนไลน์อยากมาเป็นอะไร หรือยังไม่รู้ ต้องรู้นะคะ ไม่รู้ก็ต้องรู้ตัวเองว่ายังไม่รู้ ถ้ายังไม่รู้แล้วเราก็จะได้ไปค้นหาดู ไปทำความรู้จักกับตัวเองดู หรือไปดูซิว่าเราอยากทำอะไรกันแน่ เราเลือกมาสักอย่างหนึ่ง คุณไม่ต้องกลัวผิดนะคะ เวลาที่เราเลือกสิ่งที่เรากำลังจะทำ ไม่ต้องกลัวผิด ไม่ต้องกลัวไม่ได้ ไม่ต้องกลัวค่ะ ทำไปเถอะ ถ้ามันไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆเลย อะไรที่เป็นตัววัดว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ 1 ทำไปแล้วมันแบบทำไปสักระยะนะ อาทิตย์2อาทิตย์แล้วแบบมันแป๊กอะมันแป๊ก ไม่มีคนดู ไม่มีคนสนใจฉันเลย หรือว่าอย่างที่2ทำไปแล้วเราแบบไม่ชอบ เรารู้สึกมันไม่ใช่ฉันว่ะ มันไม่มีความสุขหรือมันไม่สนุกอะ ถ้ามันมีความรู้สึกแบบนี้ก็เปลี่ยนค่ะก็ลองเปลี่ยนไปแบบอื่นดูใช่ไหม เพราะฉะนั้นดังนั้นนะคะอย่างแรกเลยคือ รู้ก่อน ว่าจะทำอะไรเอาสักอย่างแล้วลองไปทำดูนะคะ สิ่งสำคัญคือไปทำดู และอย่างที่จอยบอกคอนเทนต์มันมีหลายแบบมาก อยู่ที่ว่าคุณเข้ามาทำอะไรเงี้ย ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยคือเราเข้ามาทำอะไรจริงป่ะ เราเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะไปทำคอนเทนต์แนวไหน คุณเข้ามาเพื่อแบบหาตัวแทนมาขายออนไลน์ หรือคุณเข้ามาเพราะว่าอยากเป็นแรงบันดาลใจ อยากเป็นนักพูด อยากเป็นครูโค้ช หรือคุณเข้ามาเพราะว่าอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ฉันอยากดัง ก็ต้องทำคอนเทนต์อีกแนวหนึ่ง คุณเข้ามาเพราะคุณเห็นอาชีพรีวิวสินค้าก็ดีนะ ฉันก็ชอบช้อปปิ้งนะ คือความชอบเห็นไหม บางคนชอบช้อปปิ้ง ชอบซื้อของออนไลน์ คุณสามารถเอาความชอบของคุณน่ะมาเปลี่ยนเป็นรายได้ได้ค่ะ เห็นยัง เห็นช่องทางไหม ช่องทางที่จะหารายได้ในออนไลน์น่ะมันมีเยอะ มันแค่ว่าคุณไม่เริ่มแค่นั้นเอง จริงๆวันนี้นะเริ่มอะไรมาสักอย่างเถอะ นะคะ เริ่มอะไรมาสักอย่างเถอะ แล้วเดี๋ยวคุณจะไปเจอทางที่ใช่เอง แต่ถ้าคุณไม่เริ่มเลย คุณอยู่กับที่ คุณจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ คุณจะไม่เห็นอะไรเลย มันเหมือนกับการที่คุณแบบนั่งอยู่ที่บ้าน แล้วคุณบอกว่าฉันอยากไปไหนดีอะ อยากไปเอาเชียงใหม่แล้วชอบยกตัวอย่างเชียงใหม่นั่นแหละ เชียงรายบ้าง เชียงรายบ้าง อยากไปเชียงราย ไม่ อยากไปไหนดี อยากไปน่าน อยากไปน่าน ตอนนี้อยากไปน่านนะคะ อยากไปน่านจังเลย อยากไปน่านจังเลย แต่คุณก็ได้แต่แบบ ดูคลิป ดูคลิปไป คุณดูคลิป คุณหาความรู้ไม่ใช่หาความรู้หารายละเอียดหาอยากหาที่พัก ดูว่าน่านมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง มันก็เหมือนกับการเนี่ยคุณเข้ามาดูคลิปนู้นคลิปนี้เห็นคนนั้นทำคนนี้ทำเนี่ยเหมือนกันคุณกำลังหาข้อมูล แต่ปรากฏว่าคุณแม่งไม่ออกเดินทาง คุณไม่กล้าออกจากบ้านคุณยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมคุณได้แต่นั่งดูมันก็คือการที่คุณไม่ได้ลงมือทำค่ะคุณก็จะไม่ได้ออกไปเจออะไร คุณก็จะไม่ได้ก้าวออกจากบ้านรู้ป่ะเวลาที่เราก้าวออกจากบ้านเวลาที่เราออกจากที่เดิมๆของเราอะค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ไปตามทางที่เราวางแผนเอาไว้นะ อย่างเช่นเราอาจจะแบบวางแผนว่าฉันจะเดินทางไปทางถนนเนี้ย แต่สุดท้ายออกมาเว้ยถนนนี้อาจจะปิด ซ่อมถนนหรือรถติดมาก เราก็จะต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือเราจะต้องไปทางเบี่ยงนึกออกปะเพราะฉะนั้นน่ะ เวลาที่เราลงมือทำหรือลงมือออกไปจากตรงไหนที่เราไม่เคยไปสักอย่าง มันเป็นไปได้ที่มันจะเจออุปสรรค มันเป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นทางที่ผิด แต่เราก็แค่เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่ แล้วบางทีมันก็ทำให้เราเห็นทางใหม่ที่บางครั้งมันอาจจะดีกว่าเดิมหรือบางทีเราคิดว่าเราจะไปทางนี้แต่ปรากฏว่าออกไปแล้วเราเจอทางลัดเว้ย ทางลัดซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนถ้าเราไม่ออกมาเราจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้มันมีทางลัดด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งสำคัญคือก้าวออกมาเราเริ่มต้นทำนะคะเริ่มต้นทำ เพื่อให้ตัวเองอะได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆได้ไปเจอเรื่องราวใหม่ๆได้ไปเจอความรู้ใหม่ๆได้ไปเจออะไรที่มันแบบแตกต่างไปจากเดิมนะคะ โอเควันนี้มาเท่านี้พอเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกนะคะแสบตาน้ำตาจะไหลอีกแล้วนะคะแสบตามากมาย ใครยังอยู่นะ <laughs> ใครยังอยู่นะน่ารักจังเลยนะคะยังอยู่นะคะโอเควันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะแล้วก็ ฝากอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครนะคะอยากเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำ Facebook การทำ TikTok นะคะจะมีเว็บมินาฟรีวันที่15กับ20นะคะเป็นสัมมนาออนไลน์เจอกันใน Zoom นะคะฟรีนะใครสนใจก็กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้หรือว่าถ้าอยู่ในFacebook นะคะก็ inbox มาหรือ Line มาที่ Line นี้นะคะ @krujoy ค่ะ @krujoy นะคะโอเควันนี้นะคะไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ